ครับสำหรับใครที่ใช้งาน MacBook นะครับ ตัว trackpad นะครับ ก็แนะนำให้ติดตัวสติ๊กเกอร์ที่คุณภาพดีหน่อยนะครับ เพราะว่า เครื่องนี้เราใช้งานมา 3 ปีนะครับ 3 ปีกว่าสติ๊กเกอร์เราติดตั้งแต่แรกซื้อนะครับ นี่ครับ สัมผัสก็ดีนะครับ เหมือนกับ trackpad ปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีสติ๊กเกอร์ทับก็ตามนะครับ เรามาดูในส่วนของกาวนะครับ ที่ติด ตั้งแต่เริ่มต้นซื้อใช้งานนะครับ 3 ปีกว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลองแกะดูนะครับ แนะนำไม่ให้แกะดูนะครับ แต่ว่าเราแกะดูเป็นตัวอย่างเฉยเพราะว่า จะเกิดรอยยับทำให้ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่หากเราแกะ บ่อยๆนะครับ เราแกะให้เพื่อนได้ดูนะว่า 3 ปีผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับ เรากำลังแกะอยู่นะครับมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ยังใหม่ เหมือนตอนเพิ่งซื้อนะครับ ไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ ดังนั้น แนะนำนะครับให้หาซื้อสติ๊กเกอร์ที่มีคุณภาพหน่อยครับราคาแม้ว่าจะสูง กว่าสติ๊กเกอร์ปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าก็คุณภาพ ก็ได้ตามที่เราคาดหวังนะครับ นะครับ เป็นสีเดียวตัวเครื่องนะครับ นะครับ เมื่อเราลอกออกแล้วก็จะเกิดรอย ยับ แต่ว่าสำหรับเราไม่ใช่ปัญหานะครับทำให้เพื่อนได้ดูเป็นตัวอย่าง ซึ่งจริงๆเราก็ไม่แนะนำให้ แกะออกนะครับ เมื่อติดไปแล้วนะครับ เล็งให้ตรงตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ติด ก็จะดีที่สุดนะครับ